นี่เป็นเส้นทางไปสู่อำเภอแม่สอดของจังหวัดตากนะคะ เป็นถนน4เลน ขับสบายเลยแหละ 4เลนแบบนี้ตลอดทางเลยนะ ก็ขับคดไปเคี้ยวมาไต่ระดับความสูงของภูเขาไปเรื่อยๆนะคะ ชมวิวไปเรื่อยๆ นี่เป็นเส้นทางไปสู่อำเภอแม่สะเรียงของจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ ฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นชายแดนพม่า กั้นโดยแม่น้ำเมยนะคะ ก็จะเป็นถนนเลาะตะเข็บชายแดนไปเรื่อยๆ นี่กำลังมุ่งหน้าสู่ จังหวัด เชียงใหม่นะคะ ผ่านอำเภอปาย เส้นทางก็เป็นธรรมชาติสวยงามเลยทีเดียว แล้ววันนี้ที่ใช้เส้นนี้ก็คือฝนกำลังตกเลยแหละ ความธรรมชาติสวยงามนะคะ นั่งรถก็อย่าลืมรัดเข็มขัดนิรภัยกันด้วยนะ เพื่อความ